สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักนะคะ กับห้องชมรม To Be Number One ของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลของเราค่ะ ตอนนี้ก็น้องๆกำลังเรียนกันอยู่เลย เราไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ากำลังทำอะไรกันอยู่บ้างไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องชมรมของเรานะคะ แล้วก็คุณครูท่านแรกค่ะ ก็จะเป็นคุณครูรักนะคะ ก็จะคอยประจำการอยู่ที่ห้องชมรมของเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะแนะนำตัวสักหน่อย
ชื่อครูรักครับผมดูแลห้อง To Be Number One ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมนะคะบอร์ดของสมาชิกนะคะ จะเป็นสถิติของสมาชิกค่ะ แล้วก็จะเป็นคณะกรรมการแกนนำของศูนย์เพื่อนใจของเรานะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดของคณะกรรมการชมรมค่ะ ก็จะมีทั้งคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นะคะ แล้วก็จะมีคณะกรรมการที่ปรึกษานะคะ แล้วก็คณะกรรมการดำเนินงานค่ะ ส่วนทางมุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมกระจกค่ะ ซึ่งมุมกระจกด้านนี้นะคะ ก็น้องๆเนี่ยก็จะมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะคะ หรือว่าน้องๆมาเล่นดนตรีค่ะ ส่วนทางทั้งหมดเนี่ยค่ะที่น้องๆกำลังนั่งอยู่นี้ก็คือน้องๆเนี่ยก็คือมีการใช้เรียนจริง ๆ ด้วยนะคะ นอกจากที่จะมาเล่นดนตรีตอนเที่ยงแล้วด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ การให้บริการของศูนย์เพื่อนใจค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นพระรูปนะคะของทูลกระหม่อมหญิงนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปเราจะมาขอสัมภาษณ์น้องๆกันสักนิดดีกว่าว่าน้องๆส่วนใหญ่เข้ามาที่นี่เนี่ยมาเรียนอะไรแล้วก็มาทำอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแพนเค้กค่ะ
น้องอยู่แผนกอะไรเอ่ย
อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
และส่วนใหญ่เนี่ยน้องเข้ามาที่ห้องนี้เนี่ยมาทำกิจกรรมอะไรเอ่ยหรือว่ามาเรียนวิชาอะไรคะ
มาเรียนเข้ามาเรียนวิชาการงานอาชีพค่ะ ถ้าว่างก็มาซ้อมเล่นอูคูเลเล่ค่ะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาที่นี่บ่อยไหมเอ่ยมาแบบทุกเที่ยงหรือว่าช่วงเวลาว่าง
ช่วงเวลาว่างค่ะก็จะเข้ามาบ่อย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องคนถัดไปบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปีเตอร์ครับ
น้องชื่อปีเตอร์อยู่แผนกอะไรเอ่ย
อยู่แผนกวิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์ครับ
โอเค แล้วส่วนใหญ่น้องเข้ามาที่นี่เนี่ยมาเรียนวิชาอะไรหรือว่ามาซ้อมดนตรีอะไรเอ่ย
อ๋อก็มาเรียนวิชาการงานอาชีพครับแล้วก็
อืม
มีเวลาว่างๆก็จะมาเข้ามาซ้อมดนตรีบ้างครับ
โอเค ส่วนใหญ่ที่เรามาซ้อมดนตรีเนี่ยมาซ้อมช่วงเที่ยง เวลาว่างหรือว่าช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาว่างครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมานั่งดูเพื่อนๆในวงเขาซ้อมกันด้วยครับในของ To Be
อ๋อ ก็คือกำลังจะเป็นฟอร์มวงใหม่ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อเปล่าครับผม เข้ามาดูเพื่อนๆเขาครับผมใช่
ยังอ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ แล้วก็น้องคนสุดท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นนั่งเท่ๆอยู่ตรงนี้ สอบถามสักนิดนึงว่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโดนัทครับ
โดนัทน้องโดนัทเข้ามาที่ห้องเนี่ยส่วนใหญ่มาเล่นดนตรีหรือว่ามาเรียนวิชาอะไรเอ่ย
มาเรียนพวกคณิตศาสตร์อังกฤษครับประมาณนี้ครับ
คณิตศาสตร์อังกฤษแต่ว่าก็คือเรียนเปียโนด้วย
ใช่ครับ ครับผมนิดหนึ่งครับ
แล้ว เรียนไปถึงไหนแล้วคะ
เออ
ได้สักเพลงหนึ่งหรือยังเอ่ย
โอ้ได้ประมาณ ท่อนหนึ่งครับ
อ๋อท่อนหนึ่งแล้วถ้าเป็นกีตาร์นี่คือได้ยังคะ
ก็ได้อยู่นิดหนึ่งครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องศูนย์เพื่อใจของเรานะคะ ก็จะอยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องศูนย์เพื่อนใจของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณพี่คนนี้ดีกว่านะคะว่าดำรงตำแหน่งอะไรและทำไมถึงมาอยู่ข้างบนนี้คะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเป็นปื้มนะคะดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจของชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลค่ะ
โอเคค่ะพี่เป็นปื้มค่ะน้องนี่อยากจะให้พี่เป็นปื้มนะคะ ช่วยพาทัวร์ห้องศูนย์เพื่อนใจสักหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละมุมเนี่ยเอาไว้ทำงานอะไรบ้างค่ะเริ่มจากมุมแรกเลยค่ะ
ได้เลย
ก็มุมนี้โซนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนสำนักงานค่ะ มุมนี้จะมีเป็นตารางการปฏิบัติงานของอาสาสมัครประจำศูนย์เพื่อนใจด้วยค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะของคุณครูที่ปรึกษาชมรมนะคะ คุณครูกิรณารักแก้วคนสวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
คุณครูเนทค่ะ กิรณารักแก้วค่ะ ที่ปรึกษาชมรม To Be Number One ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วมุมต่อไปนะคะพี่ปื้มเห็นตรงนี้เนี่ยคือจัดวางไว้เยอะมากนี่คืออะไรคะ
อย่าพึ่งดีกว่าค่ะพี่มิ้นเรามาดูมุมนี้กันดีกว่า
อ๋อ
กระจกสวยๆคุณมิ้นให้พี่มิ้นแนะนำดีกว่าว่ามันคืออะไร
สวยๆตรงนี้ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมนะคะ เรียกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าของเราความลับนางฟ้านะคะ ของ เด็ก To be Idol นั่นเองตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะของน้องไอดอลนะคะ
To be idol นะคะ
ที่เวลาที่น้องได้ใช้ทำการแสดงแล้วเนี่ยก็จะนำกลับมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปซักแล้วก็มาไว้ใช้ใหม่ในโอกาสต่างๆ ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแคมป์ของรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อของชมรมของเรานะคะ ก็คือ To be number one ของวังนั่นเองค่ะส่วนอีกทางด้านหนึ่งนะคะก็จะมีเสื้อผ้านะคะซึ่งค่อนข้างจะเปิดยากนิดนึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าของทีมนำเสนอนะคะ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอของชมรม To be number one นั่นเองค่ะ เราเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้น้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ได้มีใช้กันค่ะส่วนมุมต่อไปก็ไปทางนี้เลยค่ะปื้มขาที่อยากจะทราบมากว่านี่คืออะไรคะ
มุมนี้นะคะจะเป็นถุงทำบุญตักบาตรค่ะ ซึ่งชมรมของเรานะคะทำขึ้นเพื่อเป็นการหารายได้เข้าชมรมค่ะเราก็จะขายในช่วงเทศกาลทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ ค่ะพี่มิ้น
อ๋อโอเคค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดนตรีแว่วๆออดอยู่ทางนี้นี่เอง พบกับหนุ่มหล่อของเรานะคะทั้ง3คน โอเค พี่อยากจะสอบถามสักเล็กน้อยได้ไหมคะว่าน้องๆเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็อยู่แผนกอะไรคะเริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
ผมชื่ออ้ำครับ มาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ผมชื่อทันครับมาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ชื่อนนท์นะครับมาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ก็คือน้องๆทั้งหมดเนี่ยคือมาจากอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆขึ้นมาเนี่ยมาทำอะไรกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นดนตรีกันนะครับขึ้นมาช่วงประมาณพักเที่ยงมาแทบจะตลอดเลยครับ
โอเคก็คือเป็นการใช้เวลาพักเที่ยงให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ และตรงนี้เนี่ยเป็นมุมปรับทุกข์เนี่ยน้องๆเคยได้มาใช้บริการการปรับทุกข์กับพี่ปื้มบ้างหรือยังเอ่ย
เคยครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหัวใจครับ
อ๋อเด็กช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็คือปรึกษาหัวใจนะคะ อย่างนี้ก็พี่ปื้มรับปรึกษาเรียบร้อย
ครับ
ได้วิธีการแก้ไขที่โอเคไหมคะ
ก็โอเคครับพี่เขาก็แนะนำดีครับพูดดี
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากค่ะที่ให้คำปรึกษากับพวกพี่ๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะมาเป็นโซนด้านนี้ค่ะเป็นโซนแนะนำเลยพี่ปื้มค่ะ
ก็จะเป็นโซนที่ พี่เนี่ยมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่เราเนี่ยได้คว้ารางวัลมาต่างๆ แล้วก็เป็นหลักฐานว่าชมรม To Be Number One ของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะ ให้พี่มิ้นแนะนำในโซนนี้ได้เลยค่ะ
โอเค ค่ะในโซนนี้นะคะก็จะเป็น มุมนะคะสินค้าของเรานะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ทางชมรมของเรานะคะ ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการหารายได้เข้าสู่ชมรมนั่นเองค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดตารางงานนะคะว่า To be ของเรานะคะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละเดือนและในวันนั้นๆนั่นเองค่ะโอเคค่ะและนี่นะคะก็เป็นมุมนะคะของห้องศูนย์เพื่อใจของเราที่เราภูมิใจที่จะนำเสนอนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ